สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาเฮ็ดเวียกก็มาเฮ็ดเวียกคู่มื้อนั่นล่ะไป เมื่อวานนี้ว่าง เมื่อวานนี้ว่างอยู่เฮือนก็ได้ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปหลายคลิปแน่ แต่ว่าผู้ที่ได้คอนเทนต์หลายมันเป็นปอบอีเหลืองได้บาดนี้ ปอบอีเหลืองได้คลิปหลายหลายอืม มือมือมือวานนี่มันว่าข่อยเฮ็ดคลิปรัวๆว่าซั่นหาเงินซอยบักไหล ปาด มึงก็หาเงินไว้ในเด้ออีเหลืองเอ้ย มึงหาเงินไว้ในเด้อ เออ มึงเฮ็ด มึงบ่หาแสงเลย มึงบ่หาคอนเทนต์เลย มึงงับเอาแต่คอนเทนต์เขา มึงบอกว่าอัน มึงบอกว่าผู้ใดก็ นั่งอยู่ในรถแล้วก็มีแต่เฮ็ดอัน เอาคลิปเขามาลง เอาคลิปเขามาลง โอ้ยอีหากินหัวมึงเอ้ย มึงบ่เบิ่งเจ้าของ มึงก็บ่เบิ่งเจ้าของ มึงนั่งอยู่หม่องเก่านั่นเบิดปีเบิดชาติ เออ มึงนั่งอยู่หม่องเก่าเบิดปีเบิดเสือดชาติ มึงผัด มึงผัดอันอยากไปเว้าให้เขา ปาด อันนี้ล่ะบ่เบิ่งเจ้าของ หัวงอกพ่วมสิตายแล้วก็ได้ เออ หัวงอกพ่วมสิตาย มาเว้าให้แต่ผู้อื่น อัน อีหยังก็ มื้อมื้อมื้อเช้านี่อันมื้อเช้านี่อันอีสำลีเว้าอัน อันอีหยังก็มันโพสต์อีหยังก็มื้อเช้านี่น่ะหึ มันโพสต์ว่าอัน บัดนี้เฮาเฮาบ่อยู่กับอดีตแล้วอือเฮาสิบ่อยู่กับอดีต เออสิดูแล สิดูสิดูแลอันเอื้อยคันเอื้อยคันหาบ่บัดนี้ เออ ตั้งชื่อนิทานเรื่องใดกับผู้ใดก็อยากเป็นตั้งแต่นางเอกเนาะ เออก็สิเปลี่ยนชื่อนางเอกซะดอก อืม ผู้ใดก็อยากเป็น มันม่วนไว้เนาะ ก็สิให้ชื่อว่าอันเอื้อยคันหาสา อืม เปลี่ยนให้และเด้อ บัดตานี้เพราะว่า หมาเฮือนมันไปกัด มันไปกัดเอื้อยคันหา ปาดบัดนี้มึงสิ มันสิซอยดูแล มันสิซอยอัน รักษาแผลหมากัด อีสำลี กูล่ะอยากว่าว่าอัน อันอีหยังสนะกัดหมู่มึงน่ะฮะ อีหยังกัดหมู่มึงน่ะ ไปถ่ายรูปเขานั่น ไทบ้านสั่งอยู่เบิดบ้านน่ะฮะ มึงคือบ่มึงคือบ่ซอยรักษามันแหน่ หึ มึงคือบ่ซอยรักษามันแหน่เขาเป็นการเป็นงานบ้านนี่ยุ่งยากบ้านนี่บ่มี บ่มีคนไปเฝ้า มึงคือบ่อั่นมึงคือบ่ซอยหมู่มึงแหน่ ฮะ บัดตานี้เพิ่นว่าอั่นเอื้อยคันหานี่เด้ เออหมาเฮือนมันไปกัดเอื้อยคันหา ปาด มึงก็สร้างคิดได้เนาะ ว่าเอื้อยคันหานี่เบิ่งแยงเบิ่งดูแลมึงตอนมึงทุกข์มึงยาก ว่า บัดเทื่อมึงให้อัน มึงให้ปอบอีเหลืองมากัดแม่มึงอะเด้มึงมึงเลี้ยงหมาไว้ถ้ากัดแม่มึงเด้ กูว่านี่ บ่แม่นหมามึงไปกัดอัน อีคันหาเด้อืมกูว่ามึงเลี้ยงหมาไว้กัดแม่มึงโดยเฉพาะเลย มึงบ่เคยเห็นเลยความดีของแม่มึงมึงบ่เคยเห็นเลยความดีของอันเอื้อยน้องมึง หึ มึงสิดูแลเขาโอ้ยมึงดูแลเจ้าของให้มันกุมแน่โถหากินหัวมึงเอ้ยสิไปดูแลผู้นั้นผู้นี้โอ้ยผัวผู้เดียวก็รักษาไว้บ่กุม แม่นบ่แม่นความกูบ่ ผัวผู้เดียวมึงก็รักษาไว้บ่กุมมึงมึงอย่าสุว่าได้ว่าอัน มึงอย่าสุว่าได้ว่าเอ้ยสิ่งไม่ดี อันอันใดมันบ่ดีอันเคลียร์ออกเคลียร์ออกโอ้ยคันมันบ่ดีมึงอยู่นำหาสแตกหยัง อยู่จนลูกหนึ่งลูกสองเหรอ อืม มันบ่ดีซั่นบ่ มันบ่ดีซั่นบ่ให้ย่อยๆไปหาเขาน่ะ สำลีเอ้ยจะแม่นมึงเนาะมึง มึงเลี้ยงหมาไว้กัดเอื้อยกัดน้อง มึงมึงก็บ่คิดแน่บ่ เออมึงสิอยู่ซอยเขามึงดูแลเขามีหน่อยก็ซอยหน่อยมีหลายก็ซอยหลาย สะพอ สะพออีคันหามันเอารถอัน มันเอารถอันขึ้นมาขนเอาน้ำมึงขนขนเอา อันบักพริกน้ำมันพืชอีหยังมึงก็ว่ามันขนเอาของมึง เออกูก็สิถาเบิ่ง กูก็สิถาเบิ่งนี่ล่ะว่าอัน ว่าว่ามึงสิปั้นข้าวเหนียวได้โดนปานใดยามฝนคักๆใช่ไหม ยามฝนแดนแด่ได้เหมือนปีนี้นะเออมันสิเข้าหน้าฝนแล้วเด้ กูก็สิถาเบิ่งว่าอัน มึงสิไปยืนนำอันอีคันหาได้โดนปานใด คนคนอย่างมึงคนอย่างอีคันหาน่ะ เออ มันมันอยู่นำไผบ่ได้โดนดอก มันมันมีแต่อยากได้ อันอีอันอีห่านี่ก็ขี้ถี่อีห่าน่ะก็อยากได้ โอ้ยจะแม่นสูสูมาอยู่นำกันเนาะผีปอบกับห่ากอมกินกันอยู่หั่นล่ะ อันคันมึงสิซอยเหลือมึงดูแล พูนหมู่มึงเกือบตายแล้วเนาะ อืม หมู่มึงเกือบตายไปถ่ายรูปเขาไปถ่ายรูปเขาล่ะ ไอ้ไทบ้านเขาสั่ง บัดตานี้อันปอบอีเหลืองก็คือกันเด้ ปอบอีเหลืองละว่าย่องแต่ว่าอัน หมู่มึงนั่น หมู่มึงนั่นอันเฮ็ดเวียกโอ้ย ทำงานไร้สารอันเฮ็ดอีหยังกะอันปลูกผักวงผักหวานกะบ่บ่ใส่สารพิษ บ่ได้แท้โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยปอบอีเหลืองเอ้ยมึงมาฟังกูเด้อมันบ่มีเงินซื้อยา มันบ่มีเงินซื้อยาฉีดขายาเออมันบ่มีเงิน มันไปยืมเงินเขามันตัวเขาว่า มันตัวเขาว่า โอ้ย เดี๋ยวสิขายข้วยไปให้เด้อขอยืมก่อนแหน่จัก มือสองมือบ่ได้แท้ ปานนี้ยังบ่ใส่หนี้เขาอยู่ บานนี้ อีซัมลี่มันคือบ่ซอยมัน บานนี้ให้อีซัมลี่ให้มันอันไปกรีดยางเด้ออีซัมลี่ให้มันไปกรีดยางบ้านเมืองเขาก็เห็นอกเห็นใจเขาก็ให้คนละครึ่ง แบ่งครึ่งกันนะว่าซั่นอีซัมลี่บ่ได้แล้ว เออหกสิบสี่สิบเด้ออีซัมลี่ว่ะ โอ้ยกูละลิโตนมึงเด้ อืม กูละลิโตนมึง มันอันมันเห็นมึงเป็นหมาอันไปกัดผู้นั้นกัดผู้นี้กัดแทนมันน่ะนะ อันบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็ได้ บ่มีเวียกว่าซั่นเถาะบ่มีเวียกนั่งเฝ้างัวอยู่นี่ล่ะ อืม ก็สิท่าเบิ่งว่าอัน อันอีหยังเกาะ อีซัมลี่สิพาไปอันยโสได้ได้จักเที่ยว แต่ก็แต่ก็ไปหลายอยู่ดอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่มีไผ เดี๋ยวนี้อีซัมลี่มันบ่มีไผยังเหลือแต่อีคันหานี่ล่ะ อืมข้อยก็สิดูแลเจ้าไปอยู่นี่ล่ะเอื้อยเอ้ย ว่าซั่นเถาะ <laughs> ว่าซั่นเถาะข้อยก็อยู่นำเจ้าไปนี่ล่ะเพราะว่าตอนนี้ข้อยบ่เหลือไผแล้วอยู่ในหมู่บ้านนี้ แม่นเด้ กูเว้าให้ฟังนี่มันแม่นความกูเด้ สำลีเอ้ยอืมเห็นบ่ผัวมึงนี่ผัวมึงนี่ ทำความสะอาดเฮือนซ้ำเออปัดกวาดเฮือนซ่านมึงแนมบ่เห็นเพราะว่าตอนนั้นมึงบ่ได้เฮ็ด มึงบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้ แต่ว่าอย่างนี้นะ โอ้ กูซองเบิ่งน่ะบ่แม่นขยะสิท่วมเฮือนมึงล่ะบ่ จักลังอีหยังต่อลังอีหยังกูว่ามันงูเห่า อยู่ในเฮือนมึงน่ะห่วย คันมึงบ่เฮ็ดกำแพงไว้นะ กูว่ามัน งูเห่างูจงอางอยู่ในเฮือนมึงนั่น มันสิเข้าไปนอนนำมึงแล้วเด้ เออมึงบ่เก็บกวาดเลยเฮือนน่ะ มึงคงก็เฮ็ดมื้อวานนี่บ่ตั้งแต่ปาผัวมานี่ ป๊า ดถูในเด้อเฮือนน่ะ ขี้ฝุ่นมันปลิวมาเฮือนกู เออ กู เออกูบอกให้ฟังนี่ล่ะกูบ่มีเวียกมื้อนี้กูบ่มีเวียกเดี๋ยวกูสิเฮ็ดอีกอยู่ให้อัน ให้ผู้เฒ่าอยู่ฝรั่งเศสนั่น เอาไปอั่นหาเงินหาทองว่าซั่นเถาะให้มีเงินซื้อบะหมี่กินด้วยนะอย่าสู่อย่าสู่กินแต่อั่นกาแฟหลายเด้ออย่าสู่กินแต่กาแฟหลายเด้อหาเวลากินข้าวแหน่เด้อยายเอ้ยเออหาเวลากินข้าวแหน่เด้ออย่าสู่อย่าสู่มัวแต่อยากได้แต่คลิปเลยเด้อหาสแต็กแดกตับแหน่เด้อข้าวน่ะเออ กินน้ำมาม่าหลาย มันบ่มีประโยชน์หยังเด้เฒ่าพวมสิตายแล้วหูจักแหน่เด้อกินข้าวกินน้ำอย่าสู่กินแต่กาแฟได้จะฟ้าวหลายอย่าสู่ฟ้าวขึ้นไลฟ์สด เออฟ้าวหาคลิปหลาย ให้เวลาแหน่กับผัวน่ะให้เวลาเก็บกวาดเฮือนแหน่เด้อป้าเด้อยายเด้ออัน มันจังบ่มีแมงวันคันมันโล่งๆไปจั่งซี้โอ้มีมีกะ มันกะกำหนดบ่ได้ล่ะเนาะอืมคันมันมีก็ได้ แต่ว่าอันเฮือนเฮือนป้าเฮือนยายนะเฮือนยายอยู่ฝรั่งเศสนะเฮือนปอบนะสมกับเป็นปอบอยู่เด้บ่แม่นเอาของจูของกินของเน่าไปไว้บ่แมงวันสมาขี่ใส่จะไปเป็นหนอน โอ้ย เป็นตาหน่ายคักเนาะเป็นตาหน่ายคักได้เฮือนเจ้านี่เฮือนครึ่งเดียวนึงกะรักษาบ่กุ้มให้มันเกิดเป็นหนอน โอ้ยเจแม่นโพดเจแม่นโพซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเก็บกวาดในเด้อเฮือนน่ะเขาสิเอาไปเว้าอีกว่าอั่นเฮือนเจ้าน่ะเฒ่าพุ่มสิตายแล้วก็กวาดเฮือนบ่ได้เออกวาดเฮือนบ่ได้อยู่แต่ในเฮือน กินแต่กาแฟ กินแต่กาแฟ หากินในเด้อเขาน่ะสแต็กแน่อย่าสู่สแต็กอันเว้าแต่งแต่พื้นคนหลายย่านแต่ผู้อื่นได้ลื่นหลายคลิปนั่นอดออมไว้แน่ มันบ่มีไผได้ลื่นไผดอก อย่างนี้นั่นเจ้านั่นมาที่หนึ่งเลยเด้ยายยายปอบ เจ้านั่นมาที่หนึ่งเลย เออลงส่องนั่นลงส่องนี่อยู่ข่อยเห็นอยู่ข่อยเข้าไปส่องเจ้าอยู่ข่อยเข้าไปส่องเจ้าอยู่เด้ข่อยบ่แม่นข่อยบ่แม่นเจ้าเด้บ่แม่นลูกนอกใส่เจ้าว่าโอ้ยข่อยบ่ไปดอกส่องนั่นส่องนี่บัดได้แทบไปเบิดคู่ส่องหาขัวมึงเอ้ยตัวกับตัว ตัวฮอดเจ้าของ ตัวฮอดเจ้าของ ไปเบิดคู่ซ่องบ่ได้แทบเพราะว่าบ่ได้ไปหยัง โอ้ยเจแม่นเจแม่นนอสำลีเอ้ย ไปเบิดคู่ซ่องไปตั้งแต่ซ่องยังบ่ทันฮอดพันวิว อืม